นี่นะครับในอ่าวบางเสร่น้ำเรียบอะเช้านี้มีลมเย็นๆมาจากทางเหนือพร้อมเมฆแล้วก็ฝนโปรยปลายน่ารำคาญนิดหน่อยครับ เรียบดี ดูดิตาเหยื่อยังโอเคอยู่ไหม โอ้ ยังแข็งแรงน่ารักเหมือนเดิมนะครับโอเค ผมว่าจะหาอะไรใส่ท้องแล้วออกไป ตกปลาเล่นอีกสักครึ่งวันนะครับบ่ายๆครับ หาอะไรกินหน่อย ทำอะไรกินกันหน่อย มื้อเช้า ผมเติมน้ำมันด้วยนะครับ เช้าเช้ากาแฟสักหน่อยนะครับ ร้อน ร้อนมันร้อน อ่ะฮะ ระวังร้อนนะจับบน ทะเลสวยก็น่าเที่ยวนะครับ นี่คือการท่องเที่ยวทางทะเลของผมนะพักผ่อนไปในตัวไม่ได้รีบร้อนอะไรมากชิลๆนะครับ นะชิลๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็หาปลาไปฝากที่บ้านนะครับ นี่ก็ได้มาแล้วเมื่อวานได้มาปลาจานได้มาถังครึ่งนะถัง150 ฟอสแล้วอีกครึ่งหนึ่งพอ เราพอแบ่งกันกินนะครับแล้วดูทะเลไปก่อนนะเพื่อนๆเราก็ลอยสาย เอกกันเอกกันสองคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครึ่งนอนครึ่งนั่ง อิงป้อมเรือแล้วครับ นะ แล้วก็โน่นก็เรือ สมาชิก Jord Seaman มาทักทาย ก็ดีใจนะครับฝากสวัสดีตามนี้ด้วย ที่อะไรก็ขออภัยผมมองไกลๆตามันก็ คนหนุ่มเหลือน้อยนะครับตามองไกลก็ไม่ชัด ชีวิต Jord Seaman อยู่กลางทะเล <laughs> เขาผมจอดเรือทิ้งสมอลอยเหยื่ออินทรี นั่นน่ะมีทุ่น2ทุ่นหน้าดิน2นะครับ กลางน้ำอ่ะไม่ใช่หน้าดินอ่ะลอยผิวน้ำ2กลางน้ำอีก2ฮะ เห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับเปรี้ยวหวานกรอบ ผสมปนเปกันกินกับน้ำปลาหวานมันเข้มข้นอย่างเงี้ย โอ้ สุดยอด สุดยอด ไงทุกคนน้ำลายไหลป่ะ <laughs> นะท่านผู้ชมทุกคนนี่มะม่วง อะไรนะเหลืองอะไร
แก้วขมิ้นอะไร
แก้วขมิ้นเขาบอกมาจากเขมรนะผมก็ไม่แน่ใจน้องซื้อมันหวานกรอบเปรี้ยวนิดหน่อย ไม่มีปลากินเลย ปลายสายมีเหยื่อนะครับปลายสายมีเหยื่อ นะชิวๆสนุกจะไปคิดมาก นะอยู่กลางทะเล เนี่ยนั่งนั่งนอนนอนเงี้ย ปลาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ในถังนี่ที่ผมปูเตียงอยู่ในถังนี่มีปลาแล้ว นอนอยู่1ถังครึ่งครับ ก็ ถังก็150คอร์สอีกครึ่งหนึ่งก็ ปลาก็รวม100 โลนะครับได้นะ2ถังครึ่งนี่ประมาณ50-60 โลได้อยู่ ก็พอได้แบ่งกันกิน ดูจอร์จเนี่ยนอนตกปลา <laughs> ใคร เห็นผมตอนนี้เขานึกว่าผมแบบขี้เกียจแต่จริงๆไม่ใช่ความสุขนะครับ นอนไปด้วยนั่งเล่นไปด้วยกินไปด้วยตกปลาไปด้วยนะ จะมีใครเหมือนเรา หรือว่ามีเราเหมือนใคร นะจะไปเอายัง ไปไหน ไปใหม่นะโอเคโชคดีโชคดีอินทรีเต็มลม <laughs> เพื่อนเดี๋ยวสมาชิก Jord Seaman เผื่อมีปลามาฉวยโดนแน่นอน ฉวยหมึกก็โดนเบ็ดเหยื่อจิ๊กก็รับรองเต็มคำ นอนไปด้วยตกไปด้วย เป็นไงล่ะครับเผลอๆอาจจะมีช่อนทะเล <laughs> ช่อนทะเลตัวใหญ่ๆอ่ะผมเคยอุ้มให้ดูแล้วใช่ไหม เขาเรียกหมอนข้างหมอนข้าง เอาไว้นอนกอด ช่อนทะเลเนื้ออร่อยนะครับช่อนทะเลถ้าเป็นตัวใหญ่ๆก็อย่าให้ใหญ่เกิน20 โลนะ10 กว่าโลนี่เนื้อสีชมพูเลย แล้วก็เอามาบ่มซะหน่อยนะใส่ตู้เย็นห่อกระดาษดีๆ แล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นสัก3 วันบ่มเนื้อจะนุ่มละลายในปากเลยครับอร่อยมาก นักกินปลาดิบเขาก็ชอบนะโคเบีย แต่ต้องบ่มนะถ้าไม่บ่มเนื้อจะ กระด้างนิดหน่อยแต่ถ้าบ่มแล้วนุ่มโอ้ไม่ใช่ปลาแล้วครับอย่างเงี้ย ปลาขาวมันก็จริง ไม่ดิ้นอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปะการังอ่อนนะครับ นี่ครับ ปะการังอ่อนงี้เราต้องปล่อยนะไปเจริญเติบโตเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ควรจับเขาด้วยนะความจริงเราก็ควรจะปลดให้นิ่มนวล นะครับ โอเคนะครับปล่อยนะครับอ๋อไป ปะการังอ่อนนะครับ ปลาอะไร ฮะ
ขอเลยเนี่ย
โอ้มาลูกมา ทำไมไม่วิ่งวะ
ปลาหน้าดินแหละ
อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงบันไดอะ ปลาอะไรขึ้นมาก่อนแล้วลูกกินเหยื่อจิก โอ้ ปลาอะไรเอ่ย เก๋าครับ นี่เก๋า เก๋ากินเหยื่อจิกนะครับ กินเหยื่อของ นะเจนะเจ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเรานึกว่าอะไรลงถึงพื้นกัดเลย โอ้โหเบ็ดเข้าปากเต็มๆเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เหยื่อนะเจ นอกจากอินทรีแล้วยังมีเก๋าเล่นด้วยนะครับ อ้าวไป โอ้ย โอ้ย ไอ้ถังสีอยู่ไหนวะ อ๋อถังสีอยู่นั่นเหรอ ลอยเหยื่ออินทรีสองคันท้ายเรือนะครับ แล้วก็มานอนเล่นอยู่ที่ กลางเรือกินลม นะชมวิวรอบๆนะครับ เราเป็นคนแบบชิวๆไม่ต้องขยันอะไรมากลอยฟังเสียงสวรรค์ แวะแต่ก็ลุกขึ้นไปฮุกสัก 2-3 ทีนะ แล้วก็เย่อ น้องก็นั่งเฝ้าส่วนผมนอนเฝ้า <laughs> เอา มา กินคันผมแล้วนะครับ โอ้ปิดเสียงก่อนนะครับ ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน เฮ้ย หลุดว่าวะ ฮะ เฮ้ยไม่ย้อนแล้วเต๋อหลุดแล้ว โอ้โหกินแรงมากหลุดแล้วเนี่ย แม่ง หลุดแล้วขาดวะดูดิ แม่งกินขนาดนี้แม่งเอ้ย เต๋อวัดว่าแบบทีแรกวัดเหรอฮะ
วัดอะดิ
สายมากองข้างใน เดี๋ยวพันตรงนั้นเยอะ
ดึงตะกั่วไปตัดออกเลย
ตัด โอ้ใหญ่อะ ฟังเสียงรู้เลยอะ
ปล่อยลอง
ฮะ อร่อยแน่ๆได้นิดเดียว ครับ อร่อย อ๋อ
รู้ว่า
ฮะ
ใส่เหงือกใหญ่ๆแล้วหย่อนกล้องลงไปดู
เหรอ เอาละครับ เนี่ยถ้าคุณเมาขึ้นเมาเลยนะครับทำตอนนี้ โอเค โอเค อือหือ โอเค น้ำร้อน ลวกแป๊บหนึ่งแล้วก็เบิร์นนิดหน่อย ครับน่ากินนะครับ มาทำที่พื้นหลบลมหน่อย ต่อไปก็คืออย่างนี้ น้ำร้อนนะครับ ผมจะลวกปลาแล้วเดี๋ยวไป burn อีกทีนะครับนะฮะ ลวกปึ๊บ โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับ รีบเก็บสิ่งไป <laughs> เห็นไหมครับหน้าตาเป็นไง เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับน่ากินเดี๋ยวผม ต้องใช้แผ่นอลูมิเนียมนะครับร้อนเร็วเย็นเร็วอลูมิเนียมต่อเรือนี่แหละครับผมว่าเอามาทำเขียงไว้ทำปลาดิบแบบนี้โดยเฉพาะนะครับ น้องเขาเตรียมไว้นั่นไว้แล้วแหละ วาซาบิซอยซอสนะครับ เอาละครับใช้ได้แล้วเนี่ยใช้ได้แล้ว ปลานะลวกแล้วก็มา burn ที่ผิวให้ไหม้นะครับจะหอมมาก ลวกน้ำสักนิดกับน้ำร้อนนี่แหละครับ กินอร่อยนะก็เตรียมนี่ไว้แล้วเนี่ย วาซาบิซอยซอสญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็คือ นะนี่ตะเกียบผมเองตะเกียบต้นตำรับ เอาละครับจากนี้มาสู่นี่แล้วก็เข้าปากละลายในปากเลยนะครับเอา ได้ทุกชิ้นอร่อยเหมือนกันหมด มันหอมนะครับ หอมมาก มันหอม โอเคเลย หอมแล้วนุ่มละลายในปาก วิธีทำนะ อันนี้ผมจำมาจาก ชาวญี่ปุ่นนะครับ ผมทำงานบริษัทญี่ปุ่น นะ ของเครือของอีซูซุ เพราะฉะนั้นเวลาอาหารทำแล้วผมก็ช่างสังเกตแล้วก็จดจำไว้ กินไม่เบื่อเลยครับนะ กินไม่เบื่อใครอยากเผ็ดก็จิ้มเข้าไปอีก นะ สุดยอดนะ แล้วหนังก็กรอบไหมอย่างเงี้ย มีความไหม้หอมนะฮะที่หนังมัน พอเราไปเบิร์นอ่ะ 50% ดิบอยู่ประมาณ 40-50% พอมันจะนุ่ม โอเค ถ่ายแค่นี้พอนะครับพอแล้วผมจะเต็มที่เลยกินเต็มที่ชวนทุกคนลองทำดูนะครับถ้ามีโอกาสกลางทะเลปลาสดๆ กินแบบนี้อร่อย อ่ะอีกสักพักเราก็จะกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ กี่โมงแล้ว บ่ายโมงละ เราแวะหนเดียวละแล้วก็ขาดมีการวิ่งสวนสายนะอาจจะเป็นปลาอีกตัวหนึ่งคืออินทรีเวลากัดเหยื่อเนี่ยนะครับเขาจะกัดแรงมากกัดแล้วกระชาก ทีนี้เหยื่อบางทีมันอาจจะขาดครึ่งไอ้ขาดครึ่งที่มันไม่หลุดออกจากปากออกจากเอ็นนะมันก็จะรูดมาที่ลูกหมุนและอีกตัวจะวิ่งกัด นั่นแหละเหมือนลูกไก่ได้เหยื่อหลายๆตัวจะวิ่งตามเพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาบอกว่าโอ้ยมันย้อนมากัดสายตัวเองไม่หรอกครับนี่มันกัดเหนือลูกหมุนนิดเดียวเองเพราะฉะนั้นไอ้เหยื่อที่ขาดเหยื่อปลาที่ตัวแรกกัดขาดแล้วมันก็จะรูดมาช่วงที่มันวิ่งต้านน้ำนี่รูดไอ้ตัวที่สองที่สามที่วิ่งตามเนี่ยมันจะกัดตรงนั้นแหละเอาไปด้วยแล้วทีนี้ก็ไปทั้งยวงเลยครับ นี่ครับอินทรี ถ้าไม่ใช่ตะขอเกี่ยวขึ้นเรือนะอย่าหวังได้ตัวบางทีมาข้างเรือแล้วนะมันพลิกตัวหลุดเลย <laughs> บ่อยๆ โอเค เดี๋ยวดูดิปลาเหยื่อตัวนี้ถ้าไม่ตายเราก็ปล่อยนะครับแต่ถ้าตายปลาเหยื่อส่วนใหญ่แมวจะดีใจนะครับ นี่ก็คือเราต้องถ่วงตะกั่วก่อนที่จะเป็นปลาเหยื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับไม่งั้นเนี่ยเหยื่อจะขึ้นผิวน้ำมากเกินไป มาดูดิเป็นไงบ้างปลาเหยื่อ ทะเลตอนนี้น้ำกำลังขึ้นแต่เราก็ รอไม่ได้แล้วต้องรีบกลับนะครับ อ๋อมงเท่งเหมือนกันนะปลาเหยื่อพอน้ำขึ้นมันเปลี่ยนปั๊บน้ำเชี่ยวนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่รอด ถ้าปลาเหยื่อตายเนี่ยปลาอินทรีไม่กินนะครับส่วนใหญ่มันจะกินปลาเป็น อันนี้ก็เป็นอาหารแมวต่อไป โอเคนะครับเว้นนะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวก็เบาเครื่อง วิ่งไประยะหนึ่งแล้วก็พอดีนะครับ เราก็จะเก็บสมอลงห้อง เป็นว่าจบนะครับ โอเค อ๋อเนี่ยต้องมีโซ่นำนะครับ นำที่หัวสมอ แล้วก็ โอ้แล้วก็มีนี่ ที่ปลายสมอมีสลิงอีกเส้นนะครับ สลิงนี้ก็คือกรณีที่สมอติดสลิงมันก็จะกู้ได้นะครับสลิง ยังไงครับ ชีวิตชอบเที่ยวทะเลอย่างนี้นะครับ โอเค ปิด ทำน้ำหน่อยนะครับ ทำน้ำท้องเรือ ที่ผมล้างพื้นเรือ น้ำออกไม่ออก นี่น้ำออกนะครับ ผมล้างพื้นเรือไปเมื่อกี้เพราะปล่อยน้ำจากถังออกมา อันนี้คือเป็นเสาตอหม้อถูกทิ้งนะครับ อยู่ที่หน้าอ่าวบางเสร่ผมก็ขับเรือมาดูนะก่อนเอาเรือขึ้น ผมมาดูที่ว่ามันหอยที่มันเกาะมันคือหอยอะไร เฮ้ย ขึ้นมาเลย นี่คือน้ำเค็มนะฮะ น้ำเค็มที่เรามาเพื่อดองปลาแล้วก็ ล้างปลา นี่ยังมีปลาอยู่เลยนะครับ ปลาเหยื่อ ฝั่งมาก็ฝนตกแล้วนะครับ ฝนตกแล้วเรากำลังย้ายของจากเรือมาที่รถตอนนี้ผมยืนอยู่บนรถ น้องอยู่บนเรือนะครับ นี่สัมภาระ คนมีเรือกับคนตกปลาเนี่ยมันต่างกันตรงเนี้ย คนมีเรือเนี่ยมันต้องเตรียมเรื่องสัมภาระกับเรือเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับแต่คนตกปลาบางที โอ้มีถังใบเดียวกับคันเบ็ดและกล่องเบ็ดไปถึงไหนถึงกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องช่วยกันเนี่ยสองคนเหนื่อยหน่อยนะสองคนเวลาไปตกปลาสองคนก็อย่างเงี้ย ถ้าชวนคนอื่นไปด้วยก็ จะดี อันนี้ก็นะ โอเค อ๋อมา ช่วยกันช่วยกัน ปึ๊บ นี่เราถังเปล่าลงมาก่อนเดี๋ยวปลาต้องทยอย นะครับ ดูปลานะครับ กลาง เนี่ยหนึ่งถังเต็มเลย หนึ่งถังเต็มเลย เดี๋ยวจะย้ายเพราะเรายกไม่ไหวอ่ะ เราจะย้ายปลานะครับมาลงถังนี้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เยอะนะครับไม่ต้องนับแล้วเอาเป็นว่าเต็มถังแล้วกันมีปลาอะไรบ้าง โอ้ยว่าตัวใหญ่ ปลาควายจานควาย <laughs> โอ้ สุดยอด เอามาก่อนมา เดี๋ยว แป๊บนึงนะ โอเคมา ถังที่สอง ตัวที่เต๋ออยากกินเอาวางบนพื้นเรือไปก่อนเลย เต๋อเดี๋ยวพอใส่แล้วมันเลือกไม่ถูก เต๋อวางบนพื้นเรือตัวไหน อะไรอยากได้เขาเนื้อดีเอาไปกินบ้างไป ลาแล้วครับไปตกปลาปลาจาน แค่1 วันนะครับเมื่อคืนก็นอนพักผ่อนวันนี้ตกอินทรีไม่ได้สักตัวแวดคนเดียวแล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เอาละครับ อ่ะมา โอเค มาโอเคมา นี่น้ำทะเลนะนั่นปลาไหนที่อยากกินเอาไปเลยน้องเว้ย มันมีถังโน้นอีกนะถังโน้นอีกครึ่งถังเมื่อวานเราได้ปลามาถังครึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ
ทับขาเลยปะ
โอเคนะครับทริปนี้ได้ปลาตามที่เห็นเนี่ยกำลังเก็บของอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นของใช้ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชม สวัสดีครับ